หน้าห้าสิบเจ็ดตั้งแต่พัญญมาเนติครหายะพัญญมานายะเป็นต้นไป สองบทว่าอวันเนพัญญมาเนมีความว่า เมื่อคำติเตียนอันผู้ใดผู้หนึ่งกล่าวอยู่บทว่าอนภิรัตโทได้แก่เป็นผู้มีความดำริบกพร่องคือมีจิตมิได้ประคองไว้บทว่าอุทโคได้แก่เป็นผู้มีกายและจิตฟูยิ่งนักข้อว่าอิทังภิกขเวสังฆาตานิกังอัญญติทิยปุพพัสสะอนาราธนียสมิงมีความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเป็นผู้มีใจไม่แช่มชื่นซึ่งเกิดแต่กายวิการและวจีวิการว่าทำไมชนเหล่านี้จึงติเตียนผู้อื่นดังนี้ในเมื่อเขากล่าวโทษแห่งครูนั้นและลัทธิแห่งครูนั้นนั่นเองและความเป็นผู้มีใจแช่มชื่นในเมื่อเขากล่าวโทษแห่งรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นและความเป็นผู้มีใจแช่มชื่นทั้งไม่แช่มชื่นในเมื่อเขาสรรเสริญคุณแห่งครูนั้นเองด้วย แห่งรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นด้วย สามประการนี้เป็นเครื่องสอบสวนในกรรมที่ไม่ชวนให้ภิกษุทั้งหลายยินดีของกุลบุตรผู้เคยเป็นอัญญเดียรถีมีคำอธิบายว่าอันนี้เป็นเครื่องหมายอันนี้เป็นลักษณะอันนี้เป็นความแน่นอนอันนี้เป็นกำลังอันนี้เป็นประมาณในกรรมซึ่งไม่ทำปริวาสวัตรให้เต็มไม่ยังภิกษุทั้งหลายให้ยินดี ข้อว่าเอวังอนาราทโกโขภิกขเวอัญญติทิยปุโพอาคโตนะอุปสัมปาเทตโพมีความว่ากุลบุตรผู้เคยเป็นอัญญเดียรถีซึ่งประกอบด้วยองค์เหล่านี้แม้องค์เดียวภิกษุไม่ควรให้อุปสมบท ข้อว่าเอวังอาราทโกโขภิกขเวเป็นต้นมีความว่ากุลบุตรผู้เคยเป็นอัญญเดียรถียังภิกษุทั้งหลายให้ยินดีให้พอใจด้วย การบำเพ็ญติทิยวัตรแปดประการเหล่านี้คือเข้าบ้านไม่ผิดเวลากลับไม่สายนักความเป็นผู้ใหญ่ไม่มีหญิงแพทย์สยาเป็นต้นเป็นโคจรความเป็นผู้ขยันในกิจทั้งหลายของเพื่อนสัพพรหมจารีความเป็นผู้มีฉันทะแรงกล้าในอุเทศเป็นต้น ความเป็นผู้มีใจแช่มชื่นในเพราะติโทษพวกเดรัจฉีความเป็นผู้มีใจไม่แช่มชื่นในเพราะติโทษรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นความเป็นผู้มีใจไม่แช่มชื่นในเพราะสรรเสริญคุณเดรัจฉีความเป็นผู้มีใจแช่มชื่นในเพราะสรรเสริญคุณรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นอย่างนี้มาแล้วควรให้อุปสมบทแต่ถ้าวัดอันหนึ่งทำลายเสียแม้ในโรงอุปสมบท พึงอยู่ปริวาสครบสี่เดือนอีก